กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรูนะฮะ
มันไม่พบอะไรเลยบ้านบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็เอะอะโวยวายคุยโม้โอ้อวดไว้ ว่าจะฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะฟ้องตำรวจที่ออกหมายค้น จะแฉตำรวจตำรวจขอให้เอาจริงนะถ้าบิ๊กโจ๊กไม่เอาจริงมันก็เสียหมา นะตัวเองก็บอกนะครับว่าตัวเองมีข้อมูลเยอะเปิดเผยมาแล้วก็ จะตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ประชาชนฟังแล้วก็เข้าใจว่า สิ่งที่บิ๊กโจ๊กมีเนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับความระยำของตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะพวกส่วยพนันออนไลน์ นะครับส่วยพนันออนไลน์ส่วยทางหลวง ส่วยส่วยการพนันเนี่ยเยอะแยะมากมายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถ้าบิ๊กโจ๊กมีข้อมูลและและและบอกว่าถ้าแฉมานะแฉมานะครับตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าบิ๊กโจ๊กสมมติว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องจริงคุณก็ต้องแฉ แต่การที่คุณไม่แฉคุณก็ถูกสังคมตั้งคำถามว่าหนึ่งมีเรื่องจริงหรือเปล่าหรือคุณโกหกหรือไม่ก็ นะหรือไม่คุณเก็บไว้ต่อรองหรือเปล่า นะเพราะว่าคุณก็มีแผลหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมเองก็อยากจะเรียกร้องนะครับคุณโจ๊กเพราะว่าคุณเป็นคนบอกเองว่าคุณมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ทุจริต นะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าแฉมาแล้วตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องแฉมาจริงไหมครับพี่น้องครับ นะจริงไหมครับพี่น้องครับและไอ้ที่ไปยืนจับมงจับมือกันเนี่ยถ่ายรูป ก็เป็นที่ทราบแน่ชัดแล้วว่านายกรัฐมนตรีสั่งให้จับมือกันคุยกัน นะ นะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันประชาชนขาดความเชื่อมั่นแต่คดีความต่างๆต้องดำเนินคดีต่อไปลูกน้องโจ๊กสมมุติว่าทำผิดต้องจับติดคุก อย่าเป็นมวยล้มต้มคนดู ไปจับน้องมินนี่มาบอกเป็นเจ้าแม่พนันออนไลน์ นะเสนอข่าวใหญ่โตเส้นทางเงินเป็นคนนั้นคนนี้เกี่ยวกับที่หนึ่งรองผู้กองผู้การสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นมวยล้มต้มคนดู หรือเปล่า นะครับ นะผิดก็ต้องผิดอันไหนทำดีก็ทำดีบิ๊กโจ๊กทำดีก็เชียร์ทำชั่วก็ต้องติดคุกลูกน้องก็เหมือนกัน นะครับลูกน้องบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็เหมือนกันมินน้องมินนี่ก็ไม่รู้ว่ามีหลักฐานไหมถ้าไม่มีหลักฐานแล้วไปขอศาลออกหมายจับเขาทำไม ไปจับเขาทำไมครับ เนอะ ไปจับเขาทำไม ไปจับมินนี่ไปจับไอ้ลูกน้องโจ๊กไปจับทำไมนะครับนะนะเพราะฉะนั้น นะถ้าการจับไม่ชอบการค้นไม่ชอบคุณก็ต้องฟ้องกลับ ถ้าคุณไม่ฟ้องกลับแล้วคดีไม่คืบหน้าก็แสดงว่าอะไรหัวกัน ตกลงกันเรียบร้อยแล้วจบ ประชาชนก็ นะแดกอาหารหมากินอาหารหมา พี่น้องคิดเหมือนผมไหม มันก็จะกลายว่าตำรวจเหล่านี้มันก็แย่งอำนาจกัน แล้วก็เสร็จแล้วก็เล่น ละคร หลอกประชาชน นะครับ ก็ดูสังเกตนะครับการเข้ารับตำแหน่งของผบตรต่อศักดิ์เนี่ยมันจะเห็นว่าไม่มีโจ๊กเข้ามาร่วมงาน และก็ไม่มีรองผบตรอีกคนหนึ่งเข้าร่วมงานมันก็แสดงให้เห็นว่าคนละขวบ นะพอหลังจากเนี่ยวันจันทร์เนี่ยก็คงจะรู้ว่าใครจะมาดำรงตำแหน่งแทนอ่าบิ๊กโจ๊กในการดูแลด้านงานสืบสวนสอบสวนทั่วประเทศ ใครจะดูแลฝ่ายปราบปรามใครจะดูแลความมั่นคงใครจะดูแลกฎหมายใครจะดูแลจเรใครจะดูแลบริหารเพราะว่ารองผบตรมีหกคน ผมได้ทราบข่าวมาในทางลับจากนักการเมืองนะ ที่มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่ารองผบตรเขาแบ่งกันแล้ว คนละ สามตำแหน่ง นะต่อศักดิ์สามตำแหน่งเพื่อไทยสามตำแหน่งได้ข่าวมานะจริงเท็จยังไงก็ไม่รู้ไม่ใช่เรื่องมโนเรื่องจริงกูได้มากูได้รับรายงานมาจากนักการเมือง คนละสามตำแหน่ง นะสืบสวนปราบปรามความมั่นคงอันนี้สำคัญ ส่วนที่เหลือจะเลบริหาร แล้วก็อะไรวะกฎหมายไอ้พวกนี้ ไม่มีอำนาจนั่งตบยุง นะคาดว่าบิ๊กโจ๊กก็น่าจะไปนั่งตบยุงอยู่ที่เจเล นะหรือกฎหมายนะครับนะหรือบริหารอันนี้ไม่รู้อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่า นักการเมืองเขาแบ่งกันเรียบร้อยแล้วการแต่งตั้งผู้บัญชาการเขาก็แบ่งกันไอ้ตรงนี้ก็ของเพื่อไทยอันนี้ก็ของผบตร ผู้การผู้เกินแล้วก็ต้องเปลี่ยนหมดนะ นะครับเปลี่ยนหมด เพื่อไทยตอนนี้เขาก็จะมีตำรวจที่เป็นของเขาแล้ว นะอันนี้รายงานอันนี้ของจริงเลย นะครับเรื่องจริงนะครับเรื่องคดีโจ๊กตามต่อนะครับอย่าให้มีเป็นมวยล้มต้มคนดู คดีกำนันนกก็เหมือนกันอย่าให้เงียบนะตอนนี้แม่งเงียบไปแล้ว ตั้งแต่สมัยบิ๊กโจ๊กทำคดีตอนนี้ก็แม่งเงียบเงียบแล้วดูแล้วแล้วแม่งจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าแล้วตามมาต่อไปว่าแม่งจะมีการยัดเงินยัดทองวิ่งเต้นล้มคดีหรือไม่เพราะว่ากำนันนกเงินมันเยอะ พอเงินมันเยอะแม่งก็มีโอกาสที่แบบยัดเงินวิ่งเต้นล้มคดีได้ นะนะเราต้องคอยติดตามไว้ อย่าให้แม่งมีการวิ่งเต้นล้มคดีจริงไหมครับลูกพี่ ใครเห็นด้วยก็แสดงความคิดเห็นนะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กัน นะครับนะอ่านะครับเพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามเดี๋ยวแม่งก็วิ่งเต้นล้มคดีกันเงินแม่งเยอะ ยิงตำรวจสิตายก็ตายเหมือนหมาหรือเปล่า นะไอ้ตำรวจที่ไปนั่งอยู่บ้านกำนันสิบสี่สิบห้าคนโดนแจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวพอเงียบๆแม่ก็สั่งไม่ฟ้องหรือเปล่า นะกำนันนกเดี๋ยวแม่ก็รอดหรือไม่ เราต้องติดตามนะครับถ้าเราอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวแม่ก็ล้มคดีการเงินแม่งเยอะ คดีบอส เครื่องดื่มชูกำลังก็เหมือนกัน แม่งต้องเงินแม่งมีเป็นเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านสุดท้ายคดีแม่งก็เละเทะ มีทั้งตำรวจทั้งอัยการกลายเป็นโจรโดนดำเนินคดีกันไปทั่วหน้า ความเร็วสูงแม่งก็กลายเป็นความเร็วต่ำคนขับรถแม่งก็เปลี่ยนเพราะว่าความอัปยศในกระบวนการยุติธรรมพี่น้องครับเชื่อ ผมตรงไปตรงมานะไม่ได้รับเงินหาแดกอะไรจากตำรวจพวกนี้ นะไม่มีความจำเป็นต้องไปหาแดกกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรืออะไรต่างเราตรงไปตรงมาครับ นะอ่านะจุกรูจุกรูครับ นะสบายสบายกันนะครับ นะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้าผมเป็นทนายความให้กับผู้เสียหายคดีแอมไซยาไนด์น้องก้อย พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องแอมไซยาไนด์จำเลยที่หนึ่งเป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าวางยาพิษ ก้อยตายที่ท่าน้ำบ้านโป่ง นะครับแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปด้วยก็โดนข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองชิงทรัพย์ ลักทรัพย์อะไรก็ว่าไป ปลอมพลทหาร จำเลยที่สองก็คือผัวของ แอมไซยาไนด์เป็นตำรวจชื่อพันตำรวจโทวิทูลหรือไง ผัวก็มีหน้าที่ร่วมมือกับจำเลยที่สามคือทนายปากแดงเป็นจำเลยที่สาม ในคำฟ้องนั้นพนักงานอัยการได้บรรยายว่า ผัวของแอมไซยาไนด์จำเลยที่สองและทนายปากแดงจำเลยที่สามนั้นได้ร่วมกันทำลายหลักฐานเพื่อช่วยแอมไซยาไนด์อันนี้ข้อความในการบรรยายฟ้อง โดยข้อความในการบรรยายฟ้องบอกว่าจำเลยที่สามคือทนายปากแดง ได้พูดคุย ยุยงส่งเสริมจำเลยที่สองคือผัวของแอมไซยาไนด์ว่า ถ้าอยากจะหลุดคดี จะต้องไม่มีของกลางดังนั้น ถ้ามีของกลางคดีไม่หลุด ถ้าจะให้หลุดคดี ต้องไม่มีของกลาง นะครับครับนี่ครับคือข้อความที่ ทนายปากแดงเนี่ยได้พูดคุยกับจำเลยที่สอง นะก็คือผัวของแอมไซยาไนด์ข้อความนี้แหละครับ อัยการสั่งฟ้องว่า พันตำรวจโทคนนี้ ที่เป็นผัวแอมไซยาไนด์เนี่ยกับทนายปากแดงจำเลยที่สาม เป็นการ ร่วมกันทำลายหลักฐานเพื่อช่วยแอมไซยาไนด์อันนี้คือข้อความที่อยู่ในคำฟ้องที่ผมอ่านมาก็ไปดูก่อนนะครับว่าสองคนจะติดคุกหรือไม่ อันนี้เป็นคำฟ้องนะครับทางทางแอม นะทางแอม นะนะทางแอมไซยาไนด์ทางผัวแอมไซยาไนด์ที่เป็นตำรวจรองผู้กำกับ วิทูลเนี่ยนะแล้วก็ทนายปากแดงจำเลยที่สามก็ต้องไปสู้คดีกันนะครับที่ศาลอาญา นะครับนะ ผมก็จะทำหน้าที่เป็นทนายความของ นะน้องก้อย ที่โดนวางยาพิษตายอย่างน่าอนาถ แล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปด้วย ก็มีกระเป๋ามีโทรศัพท์มีเงินมีอะไรหลายอย่าง นะพรุ่งนี้ก็แจ้งผู้สื่อข่าวแล้วนะครับพี่น้องส่วนสื่อมวลชน ไปพบผมได้นะครับพร้อมกับแม่ของผู้ตายแม่ของก้อย แล้วก็พบกับคุณละพี นะนะครับแล้วก็ตัวแอมไซยาไนด์แล้วก็ผัวของแอมแล้วก็ใครวะ ทนายปากแดงพรุ่งนี้ครบหมดเลยครับครบทีมครับที่ศาลอาญารัชดาเก้าโมงเช้าแต่ผมคงจะเดินทางไปถึงประมาณแปดโมงครึ่ง นะครับไปเป็นทนายความในส่วนของผู้เสียหายนะคดีนี้ก็มีคดีมีความสลับซับซ้อน เพราะว่าคุณแอมปฏิเสธ ผัวแอมก็ปฏิเสธทนายปากแดงก็ปฏิเสธ นะว่าไม่ได้วางยาพิษ นะก็ว่ากันไปนะครับสุดท้ายแล้ว นะแอมไซยาไนด์จะติดคุกไหม ทนายปากแดงจะติดคุกไหมผัวผัวแอมจะติดคุกไหมในการวางยาพิษ ก้อยจนถึงแก่ความตายเป็นข้อกล่าวหาของพนักงานอัยการจำเลยก็มีสิทธิ์สู้กันต่อไปถ้าแพ้ก็ ประหารชีวิตครับ เดธพีนัลตี้ประหารชีวิตก็ดูกันต่อไป นะอ่านะ นะครับนี่ก็เป็นคดีใหญ่ที่ผมเข้าไปรับผิดชอบคดีก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ครับ ว่ากันมา อ่า นะครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องหมอพรทิพย์ หมอ